เชียร์ป่วย เซ็งป่วยสำเร็จแล้วครับอ่า อ่าอันนี้เจ้าเลือกแล้วฮะเซ็งป่วย คุณ อ่าคุณสสิธรศรีเพ็งนะครับคุณสสิธรศรีเพ็ง เซ็งป่วยเซ็งป่วยฮะ สวัสดีครับคุณตะเล็กคุณธงชัยดีอ่วมครับ คุณธงชัยดีอ่วมนะครับจากคุณคุณธงชัยคุณกันนิกาดีอ่วมอาเชียป่วย เซ็งป่วย เจงเฮงจริงครับร้านเจงเฮงจริงนะครับเฮียป้อมครับเจงเฮงจริงครับ เจงเฮงจริงครับ อะไรต่อไปที่สิบนะครับอ่าอุ้งป่วยอุ้งป่วย อุ้งป่วยนะฮะ อุ้งป่วยอุ้งป่วย เชียป่วย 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 อ่าเฮียเต็กเดี๋ยวผมขอเชิญนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมคุยอะไรนิดหนึ่ง เซ็งป่วย ร้านสีอาภรณ์ครับสีอาภรณ์ อ่าร้านสีอาภรณ์นะโกฮงหลีโกฮงหลี สีอาภรณ์ครับต่อไปลายที่เท่าไหร่ครับ ต่อไปสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ เส้งป่วย ลุงทิครับร้านลุงทินะครับร้านลุงทิครับ ขายงาช้างนะร้านลุงทิขายงาช้างนะครับ เส้งป่วย ร้านกาแฟโกติครับร้านกาแฟโกตินะร้านโกติครับ เส้งป่วย ร้านลุงมงคลทำเบาะครับร้านลุงมงคลทำเบาะนะ เชียร์ป่วย เส้งป่วยใช่ไหมก็เหลือยี่สิบเองใช่ไหมปีหน้า พระยุหะค้าเหล็กครับร้านพระยุหะค้าเหล็ก ใช้ได้แถวนั้นคนนี้ อ๋อคัดหัวกะทิไปหมดแล้วเหรอ เชียร์ป่วย องป่วย เส้งป่วย ร้านว่องอาพรครับว่องอาพรนะฮะร้านว่องอาพร อ่าต่อเลยครับ เส้งป่วย เดี๋ยวเดี๋ยวร้าน ร้านกวางเฮงจัง ว่าเกียงเชี่ยเกียงเชี่ยเรื่องแบบนี้สิงเถานั่งสิงเถานั่งเกียงเชี่ยเกียงเชี่ย อ่าสิงเถานั่ง อ้าวรายการต่อไปคนที่สิบเจ็ดใช่ไหมครับอ่า เส้งป่วย
ปีหน้า
ร้านร้านธรรมจักรนะฮะเจฟุ้งนะครับร้านธรรมจักรครับเจฟุ้งนะฮะ แล้วต่อไปได้หลายสิบแปดเหรอ
สิบแปดครับ
อ่าเชิญเลยครับ ได้เอามาใส่ได้ อันอันนี้ของใหม่เปล่าเนี่ย อ่าเชิญครับ องค์พวย
คนที่สิบแปด
เส้งพวย
คนที่สิบแปด
เดี๋ยวต้องไปแจกขนมไอ้ขนมถั่วขนมไอ้เพ็งปัง
ลงหล่อพระอัชราเอี่ยมเวทนะหรือคุณปุ้ยนะ
หลงหล่อพระ
อ่า ลงหล่อพระอัชราเอี่ยมเวท องค์ป่วยอันที่สิบเก้าใช่ไหมฮะ
อัด
เก้าสิบเก้าครับ
นะอัชลา
เส้งป่วย
ผมถูกกระเป๋ามันอัชลา
เขาเจริญนะเจ๊ช่อครับเขาเจริญนะครับร้านเขาเจริญเจ๊ช่อครับ
เจช่อ ที่สิบเก้าเอายี่สิบสุดท้าย
อ่าองค์ป่วยอันนี้อันนี้รายที่ยี่สิบแล้วนะ
ครับ
อ่าเป็นคนสุดท้ายนะกรรมการปีหน้าครับ เส้งป่วย ร้านทองวีรศักดิ์นะครับหรือเฮียทุยนะครับร้านทองวีรศักดิ์ครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่านประกาศรายนามคณะกรรมการปีหน้าหรือกรรมการเถานั่งปีใหม่ปีหน้านะปีใหม่นะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าร้านแรกคือตัวเถานั่งร้านกุยจัวเฮงนะครับ ร้านที่สองโชคชัยพาณิชย์ ร้านที่สามกิมหร่ายชูศักดิ์ ร้านรายที่สี่คือ Golden Herb ครับร้านแดง Golden Herb นะ รายที่ห้าเจ๊กีตันติเสวีรายที่หกท่าข้าวจำรัดนะครับท่าข้าวจำรัด รายที่เจ็ดสสิพรศรีเพ็งครับรายที่แปดอาจารย์กันนิกา ดีอวบ รายที่เก้าร้านเจงเฮงจริงรายที่สิบร้านศรีลาพร รายที่สิบเอ็ดเอ่อลองทินะฮะสังวรินะครับรายที่สิบสองโกติร้านกาแฟ รายที่สิบสามร้านรุ่งมงคลรายที่สิบสี่ร้านพายุหาค้าเหล็ก รายที่สิบห้าร้านว่องอาพรรายที่สิบหกร้านกวางเฮงจังหรือเท่าแก่สุยนะครับ รายที่สิบเจ็ดร้านธรรมจักรรายที่สิบแปด อัชราเอี่ยมเวช รายที่สิบเก้าเขาเจริญรายที่ยี่สิบร้านทองวีรศักดิ์ หรือเสียทุยของเรานะครับ อ่าตอนนี้ก็เลือก